ทุกอย่างถ้าทางพื้นที่ไม่ได้ร่วมแรงร่วมใจ หรือร่วมปฏิบัติร่วมคิด แล้วก็ทำให้เกิดการขับเคลื่อนที่มีคุณภาพทางวิชาการซึ่งเป็นหน้าที่หลักของเรา นอกจากวิชาการยังบ่มเพาะคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนที่ฉายให้เห็นว่าเด็กไทยไม่แพ้ชาติใด รางวัลนานาชาติต่างๆ ที่ชี้ว่าสพฐไม่ได้เด่นเฉพาะเรื่องของวิชาการ แต่ยังมีเรื่องของกีฬาดนตรี ซึ่งทางท่านเลขาก็เน้นย้ำเลยว่าโรงเรียนต้องมีพร้อมทั้งเรื่องของทักษะชีวิตทักษะอาชีพ แล้วก็เรื่องของความรู้ที่พร้อมต่อการดำเนินการ ทั้งหมดนี้ เค พี ไอ ที่ผ่านมาในช่วงสถานการณ์ที่ยากลำบาก ทุกๆท่านพาขับเคลื่อนมาได้อย่างสง่างาม ก็ต้องขอขอบคุณตรงจุดนี้ ส่วนในปีหน้าเราก็จะมีการต่อยอดในเรื่องของประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมือง ซึ่งโดยฉันเองเชื่อมั่นว่าทุกท่านสามารถดำเนินการได้ แล้วก็สิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราพบเลยคือการร่วมแรงร่วมใจในการสร้างเครือข่ายที่เด็กอยากเรียนอะไรตามพหุปัญญา ความถนัดและความสนใจ ความสุขก็จะมา และจะทำให้เกิดการดึงศักยภาพที่เต็มที่เต็มกำลัง ขอให้ทุกสิ่งที่ท่านปรารถนา ขอให้ได้เจอแต่สิ่งที่ดีที่งาม แล้วก็รวมทั้ง สิ่งที่ อยู่ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่ท่านคิดว่าจะทำให้เกิดสิ่งที่ดีต่อชีวิตและครอบครัวของท่าน ขอให้บังเกิดผลในทุกๆท่านค่ะ คุณค่ะ